เอาขอให้รดน้ำต้นไม้ไม่ได้ไปรดที่คนอื่น อ๋อ พี่เนนโตก็ช่วยกันก่อสร้าง มาบำเพ็ญประโยชน์ก่อสร้าง กุฏิ ให้พระครูบาอาจารย์ สนุกไหมครับ <laughs> เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมเหนื่อยไหม อ๋อนี่พี่ๆเขาช่วยกันก่อสร้าง
ก่อสอง
ฮะ
ก่อสอง
ก่อรถน้ำเสร็จแล้วเหรอ
จน
แล้วนั่นใครรถอ่ะ ว้า ก็เราอย่าไปยืนหน้ารถ เขาทำงานหนักเหนื่อยมาก ไปเลยขึ้นเลย โอ้ก่อนขึ้นสบายมากอ่ะ ก่อนเลยเดินขึ้นเลย โอ้ยเอารูปอย่างนี้ให้คุณแม่ดูนะชื่นใจเลยอ่ะ หนักไหมหนักไหมไม่หนักเนอะ กินข้าวมื้อเดียวสบายมากหนักไหม หนักปะฮะ หนักไหมหนักไหม
เฮ้ยทีละหนึ่งก็ได้มั้ง
โอ้ย เคยทำงานหนักแบบนี้เปล่า
เฮ้ยพี่ก้าทีละหนึ่งเหอะ สองไม่ไหว เฮ้ยมีมอง
ไหนไหนไหนปล่อยต้องปล่อยน้องเดินเลยปล่อยน้องเดินเลยขึ้นเลย <laughs> ไม่เป็นไร
ลงไม่ได้
ไปดิ เดินดิ เอ้ยเหมือนสะพานที่ราชบุรีแหละ
มองเร็วๆแถวขาดรอลงมา
ดูไกลๆดูไกลๆมองไกลๆ
มันไปไม่ได้
ไปได้ ก่อนลงมาดีกว่า ก่อนลงมาดีกว่า หันหลังดิหันหลังหันหลัง หันหลังหันหลัง
รองเท้าแตะโคตรเจ๋งอ่ะ
หันหลังดิ ก่อนหันหลังพอขึ้นไปแล้วไม่รู้จะเหยียบอะไรลงมานี่ พี่กรณ์
เอาก่อน
พี่กรณ์ลงมานี่
ลงไปก็ขึ้นวะ
โอ้ยก็ไปไม่ได้เลยน่ะ
ก่อนเก่ง ก่อนโตโต้
เดินจนสุดทางแล้วช่วยอะไรล่ะ
โอ้ยก่อนอีกนิดนึงก็ขึ้นจะเพื่อ แม่มาให้ขึ้นเลย
ตกไปก็หยุดถ่ายไง กลับหลังหันกลับหลังหัน
เกิดขึ้นก่อน
กลับหลังหัน โอเค
ไรเดอร์
เดินลงมา ไว้สไลเดอร์เลยเหรอ มาเดินลงมา ฮะ เก่งมากเก่งมากเลย ออกมาออกมา กวนนะกวนนะ เร็วๆอาจารย์เรียกแล้ว เร็วๆขึ้นได้เดินลงมาได้แน่นอน เก่งมาก มันเหนียวอยู่ข้างเดียวเนาะ
ยังนี่อีกประมาณ40
อย่าได้ต้องเดินลงมาอย่าบินนะ เร็วเร็วเดี๋ยวอาจารย์ไม่รอ เร็วเร็วสิ วิ่งเลย
ตกแล้วตก
ว้าว พี่ข้าวพี่ข้าว อ่ะอ่ะอ่ะเฮ้อโอ้โห ไปรองเท้าไปรองเท้าเร็ว
เฮ้ย ดู ซักออกเลยนะดำๆนะที่ผ้าไงแกระวีซักออกเลย
ถามพี่ๆได้เหนื่อยไหม เก่งทุกคนเลย